สรุปผลฟุตบอลไทยลีกนะครับสัปดาห์ที่ 16 ไม่ได้คุยกันมานานละขอพูดถึงฟุตบอลไทยลีกนิดนึงนะครับก็คือสัปดาห์ที่ 16 เมืองทองคาบ้านครับแล้วก็ติดต่อกันมาแล้วนะน่าจะ 4 นัดละ 0-1 ครับแพ้อยุธยาแล้วก็ราชบุรีครับเปิดบ้านเล่น 10 คนแต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรครับชนะชลบุรีไป 1-0 แต่ว่าอย่างไรก็ตามบุรีรัมย์ด้วยครับโอ้โหยังเหนียวแน่นครองจ่าฝูงครับแล้วก็ราชบุรีก็ขึ้นมานะชนะขึ้นมาเป็นอันดับที่ 2 หลังจากที่โดนการท่าเรือ FC ถล่มสุโขทัยไป 5-0 ก่อนหน้านั้นนะครับโซนท้ายตารางตกชั้นเนี่ยมันเหลือเกินนะครับลำพูนวอริเออร์อันดับ 14 ครับลดช่องว่างที่ตามหลังเมืองทอง อันดับ 13 เหลือแค่ 1 คะแนน แล้วก็มีโอกาสแซงด้วยนะครับลำพูนเนี่ยเพราะว่าลำพูนนี่เสมอกับ BG ปทุม 1-1 ตอนนี้เสมอไปแล้ว 6 นัดติดต่อกันมาดูสรุปคะแนนดีกว่านะครับเดี๋ยวเวลาไม่พอ บุรีรัมย์ 44 แต้มแชมป์ชัวร์นะครับโกยไปเต็มที่เลย สุพนัทเหมือนตาก็ยิงประตูชัยนะ ราชบุรี 32 ครับ ขณะที่การท่าเรือ 30 ถึงจะชนะ 5-0 ก็ไม่มีประโยชน์อะไรมากนะฮะเพราะว่าชนะแล้วขึ้นมาที่ 2 นะแล้วก็ราชบุรีก็เมื่อวานเขาชนะก็ชนะไปนะครับชนะ 1-0 ก็ เบียดแซงขึ้นมา 32 แต้มตามหลัง การท่าเรือ 30 นะครับอยู่อันดับ 3 BG ปทุม 29 ครับ ทำได้แค่เสมอ ทูแบงคอก นี่ก็เสมออีกครับ ก็ 27 แต้มไล่เสมอด้วยนะสิงห์เชียงรายเลยครับโอ้โห 22 แต้ม นะฮะ เท่ากับประจวบนะครับแต่ว่าประตูได้เสียนี่บวก 2 ขณะที่ประจวบเนี่ย ลบ 2นะครับระยองครับ ทีมนี้มาเงียบๆนิ่งๆนะครับ ก็อยู่อันดับ 8 21 คะแนนอยุธยาครับ โอ้โหวันก่อนนี้ก็เมื่อวานนี้ก็เล่นดีเหลือเกินนะครับถึงจะแพ้ก็ สูสีอยุธยาก็ 21 คะแนนนะครับ อ๋อเมื่อวานอยุธยา ชนะสิครับบุกไปชนะเมืองทองนะครับก็ไล่ขึ้นมาเป็น 21 คะแนน ขณะที่ อันดับ 10 เป็นสุโขทัยครับ 18 คะแนนอุทัยธานี 17 คะแนนครับ ทีมนี้ไม่น่าเชื่อนะชลบุรีครับ มานิ่งๆเงียบๆ 15 คะแนนเมืองทองสารวันเตี้ยลงครับ 13 คะแนน บ๊วยก็คือลำพูนวอริเออร์ครับ 12 คะแนนนะครับอยู่อันดับ 14 แล้วก็พลังการครับโดนไล่ออกอีกแล้วพลังการนะก็ไม่รู้เป็นไงครับนักเตะนี่โดนใบแดงประจำน่าจะทำลายสถิติ ไทยลีกไปแล้วก็ได้แล้วก็บ๊วยสุดเนี่ยตกชั้นแน่นอนก็คือโคราช FC หรือนครราชสีมานะครับอันนี้ก็สรุปคร่าวๆ
ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN